หลายๆคลิปเราพูดถึงการดูแลผิวหน้ากันมาเยอะแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการดูแลผิวกายบ้าง ว่า Madam ming เองใช้ครีมตัวไหนบ้าง แล้วก็สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ใช้มานาน แล้วเห็นผลผิวเนียน ชัดเจนแบบนี้แล้ว สวัสดีค่ะ มาพบกับ Madam ming อีกแล้วนะคะ อี พี นี้อยากมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับผิวแต่แรกก็เอ๊ะฉันจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีนะ ทีนี้ว่าตัวเองเนี่ยใช้สูตรนี้ในการดูแลผิว แล้วผิวดีมีน้ำมีนวลสมัยก่อนเนี่ยบอกไว้เลยเกาไม่ได้เลยนะคะ ผิวเนี่ย ตอนสมัยเรียนพาณิชย์ต้องใส่กระโปรงใช่ไหมแล้วมันจะแบบโชว์ที่ขา เกาปุ๊บนี่ขึ้นนวลเขาเรียกขึ้นนวลค่ะ มันจะเป็นขาวๆลอกๆนวลๆก็คือเป็นคนผิวแห้งมากตั้งแต่เด็กเด็กบ้านเราจนเนอะเราก็ไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อครีมบำรุงผิว และสมัยก่อนครีมบำรุงผิวก็มีอันเดียว คือสปริงซองแล้วก็น้ำมันมะกอกมีแค่นี้จริงๆนะคะ ใครอายุ สี่สิบ บวกจะต้องรู้สมัยก่อนก็ไม่ได้มีตัวเลือกอะไรมากมายค่ะอ่ะวันนี้จะพามารู้จักนะคะพูดไม่ใช่พามารู้จัก มาแนะนำครีมที่ Madam ming ใช้ดูแลผิวประจำประจำนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะหนึ่งนีเวียค่ะ ชอบสูตรนี้นะคะ จะต้องเป็นสูตรดิฉันไม่ค่อยได้อ่านหรอกว่าสูตรอะไร ฉันจำแต่ว่าสีตรงเนี้ยภาษาอังกฤษเนี้ยมันเป็นสีชมพู เพราะมันมีหลายสีมาก แต่สูตรตรงเนี้ยมันทำให้ผิวแบบมีน้ำไม่นวลแล้วก็ผิวขาวขึ้นก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ที่วสันต์มีโปรบ่อยด้วย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบ่อยๆนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือวัสลีนนะคะ วัสลีนก็ใช้หลายสูตรเลย จะเป็นแบบฝาปั๊มแล้วก็มาอันล่าสุดจะยับเยินนิดนึงใช้จริงนะคะ อันล่าสุดก็คือเป็นสูตรนี้ สูตรนี้ที่ซื้อเพราะว่าตอนนั้นไปวสันต์แล้วเขามีสิทธิ์แลกซื้อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยซื้อมาแล้วดันใช้ดีเฉยว่าอย่างนั้น ใช้ดีเฉยนะคะ ถ้าหมดก็คงจะไปซื้อซ้ำต่อนะคะสำหรับวัสลีนตัวนี้เป็นตัวที่เขาบอกว่ามีกูต้าโกมีไฮยาลูรอน แล้วก็มีโปรเรตินอลช่วยเกี่ยวกับเรื่องจุดด่างดำช่วยเกี่ยวกับเรื่องความแห้งกร้านด้วยนะคะ ตัวนี้ที่ซื้อมา แล้วก็จะมีตัวนี้ของกานิเย่ตัวนี้ที่ใช้เพราะว่าเห็นคนรีวิวเยอะว่าทำให้ผิวขาวเร็ว ก็เลยซื้อมาใช้ด้วย ซึ่งก็ใช้ดีจริงๆ แต่ตัวนี้ก็ยังให้ความชุ่มชื้นไม่พอ เพราะฉะนั้นฉันต้องใช้อื่นๆประกอบ ส่วนสูตรของตัวเองที่ตัวเองใช้แตกต่างไปจากนี้คือ ทุกครั้งที่ทาครีมทาผิวนะคะอ่ะสมมตินี่นะดิฉันใช้ตัวนี้กานิเย่คือพวกนี้สังเกตไหมครีมทาผิวอ่ะมันจะ มีความชุ่มชื้นจริงอยู่แต่ไม่นาน แป๊บเดียว กลางอีกแล้วดิฉันใช้สูตรนี้ค่ะใช้น้ำมันมะพร้าวหยดไปที่ครีมทาผิวผสมเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวถ้าเราใช้อันเดียวโดดๆเลยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันแผลบ มันเกินดิฉันก็จะเอามาผสมกับครีมทาผิวแบบนี้นะคะแล้วก็ทาเข้าไปเลยอันนี้มันจะได้ความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็เหมือนมันกักเก็บความชุ่มชื้นได้เพิ่มขึ้นเห็นไหมเหมือนมันกักเก็บความชุ่มชื้นได้เพิ่มขึ้นและการที่ผสมกันเนี่ยข้อดีก็คือมันจะ อ่าถ้าน้ำมันมะพร้าวโดดๆอ่ะมันจะมันแบบมันนานมากอ่ะเดี๋ยวใช้ตัวนี้มันมันจะมันนานมากๆแล้วมันเกาะตามเสื้อผ้านู่นนี่นั่นหลายๆคนคงไม่ชอบแต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำเทคนิคนะคะคือระหว่างตัวเปียกอยู่ในห้องน้ำแล้วเพิ่งอาบน้ำเสร็จให้เราใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยชโลมตอนแบบผิวเปียกๆเลยมันจะช่วยเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากแล้วก็ไม่ทิ้งความมันไว้ด้วยมันจะซึมเข้าผิวดีนะคะหรือจะใช้วิธีนี้ก็ได้ถ้าคนบอกโอ้ขี้เกียจต้องไปนั่งหยดในห้องน้ำนู่นนี่นั่นใช้วิธีนี้เลยค่ะผสมกับครีมทาผิวแล้วก็เอามาทาเพิ่มแบบนี้ค่ะมันจะเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะแล้วคือแตกต่างกันมากระหว่างที่จะผสมน้ำมะพร้าวกับไม่ผสมคือจะน้ำมะพร้าวโดดๆบางคนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นก็จะดิฉันก็จะมาผสมแบบนี้ไหมจะดูผิว คุณไปดูย้อนดูคลิปวิดีโอเก่าๆของฉันก็ได้ฉันทำ YouTube มาสองปีแล้วว่าผิวดิฉันเปลี่ยนไปขนาดไหนเออวันนี้อาจจะมีแบบตาบวมๆบ้างนะคะเมื่อวานนี้ไลฟ์สดดึกแล้วก็นอนน้อยมากๆนะคะเดี๋ยววันนี้จะต้องนวดขับน้ำของเสียออกจากใบหน้าแล้วเอาไว้จะมาบอกเทคนิคนะคะจริงๆตอนแรกบวมมากเพราะดิฉันแบบนอนน้อยแต่อันนี้คือแบบเมื่อเช้าได้นวดไปหนึ่งรอบแล้วแล้วก็นอนพักผ่อนไปสองชั่วโมงแล้วก็ลุกขึ้นมาอัด YouTube นะคะสักพักเดี๋ยวมันจะดีขึ้นอ่ะสูตรนี้ลองไปดูนะคะแล้วคุณจะติดใจเลยว่าโอ๊ยตายแล้วเนี่ยเนี่ยอ่ะเห็นไหมมันจะเหมือนผิวคนแบบสุขภาพดีนะคะและส่วนที่ผิวดิฉันดีขึ้นนะคะมีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่ผิวดิฉันดีขึ้นผิวดิฉันตอนนี้ที่แบบดีขึ้นนะคะดิฉันกินตัวนี้ค่ะคอลลาเจนของกิมมิคคอลลาเจนนะคะอันนี้กินที่ชอบก็คือว่าเห็นผลไวมาก สำหรับคอลลาเจนหลายๆแบรนด์ที่กินนะคะผลก็รอนานนานกินแล้วก็แบบประคองประคองกันไปแต่ตัวนี้พอแบบกินแล้วผิวรู้สึกว่ามันขาวขาวเร็วจริงๆกล่องเดียวคือแบบใครที่เน้นเรื่องขาวอันนี้คือแบบ เร็วแล้วจริงแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะคือเขาพยายามสูตรที่เขาใช้เนี่ยมันสามารถดูดร่างกายดูดซึมได้เร็วเลยทำให้เห็นผลไวนะคะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันสามารถพูดคุยกันได้ถามกันได้คุยกันได้ฉันชอบตอบนะคะถ้าดิฉันว่าฉันจะเข้ามาตอบแน่นอนนะคะขอบพระคุณในการรับชมแล้วก็ติดตามช่องนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Madam ming ทำต่อไปด้วยนะคะใครที่รุ่นราวคราวเดียวกันเราต้องมาติดตามกันสวยไปด้วยกันค่ะกับช่อง Madam ming ค่ะคลิปต่อๆไปนะคะจะเป็นศาสตร์เกี่ยวกับการนวดหน้าให้ดูเรียวเล็กสังเกตไหมคะหน้าที่ฉันเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็คิ้วก็ยกขึ้นหน้าผากก็ดูใสดูวาวขึ้น คลิปหน้าหรือ อี พี หน้าจะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับการโยคะหน้าแบบเต็มรูปแบบนะคะ ดิฉันไปเรียนมาแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ